เรามาดูสิ่งมหัศจรรย์บนต้นไข่ตัวนะครับ ตอนนี้แม่เขาก็ยังกกลูกอยู่นะครับ บินไปแล้วครับ โอ้ถ่ายไม่ทันครับ ถ่ายไม่ทันเลย แม่เขากกลูกเมื่อกี้สักครู่ นะครับ แต่เราถ่ายไม่ทันครับ ก็ดูลูกเขาไปก่อน ตอนนี้ ลูกเขาอ้าปากหิวแล้วครับ หิว หิว แม่บินหนีไปแล้ว แม่บินหนีไปแล้ว เดี๋ยวแม่เอาอาหารมาให้อีกนะ เดี๋ยวรอก่อนนะจ๊ะ ลูกเจี๊ยบ รอคอยก่อนนะครับ ถ่ายไม่ทันครับ ถ่ายแม่เขาไม่ทันเมื่อกี้ แม่เขาอยู่ พอดี เขาได้ยินเสียงเขาก็บินหนีไปนะครับ ทิ้งลูกไว้ให้อ้าปากนะครับ เขาก็สัญชาตญาณนะครับหนีภัยคิดว่า มีภัยมาลูกก็หิวนะครับ อ้าปากแล้วครับร้องอ้าปากรอเหยื่อ จากคุณแม่นะครับ ก็รอไปก่อนนะครับ รอไปก่อนนะครับ รอไปก่อนนะครับ เดี๋ยวคุณแม่ก็มานะครับ หิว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 หนูหิวหนูหิวหนูหิว อ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวรอคุณแม่เขากลับมาป้อนเหยื่อต่อนะครับ โตแล้วนะครับ ตอนนี้ จากไข่นะครับ เมื่อไม่กี่วันตอนนั้นนะครับ ถ่ายทำ สมุนไพรข่อยนะครับ ตอนนี้ก็โตขนเริ่มออกแล้วครับ ลูกเจี๊ยบนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดู นางกวัก <laughs> นกกวักเก็บได้นะครับ แตกรังมานะครับน่ารักมากอีกตัวหนึ่ง นะครับ ได้4 ตัว แต่ว่าก็โดนแมวเอาไปรับประทานซะ1 ตัว3 ตัวครับ เสร็จเลยครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูครับ พาไปดู กวักนะครับ กวักที่เก็บมาได้ครับ นกแตกรังมานะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ เป็นนกกวัก ที่มันแตกรังมานะครับ เราจะพาไปดู เอามาถึงแล้วครับ มาถึงแล้วอยู่ในรังนะครับ อยู่ในรังนี่เลยครับ เจอกับ น้องกวักครับ แหมกวักเงินกวักทองครับ เหลืออยู่รอดตัวเดียวฮะไหน ทักทายหน่อย มาทักทายหน่อยแล้ว เหมือนลูกไก่เลยครับ นี่น่ารักมากนะครับ รอดมาตัวเดียวนะครับ แค่นี้นะครับ เดี๋ยวจะดูความเติบโตเขาป่าต่อไปนะครับ